สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ใน Soccer Superstar นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ ผมก็เล่นไปถึงด่าน 54 แล้วนะทุกคนเดี๋ยวสิ โอเค จังหวะนี้เบอร์ 5 ตีให้รูปดาวจังหวะนี้ว่าไง ตีมาให้ฝั่งด้านของ โดดโหม่งจังหวะนี้เข้ามุมนี้ โอ้ เข้าไปที่เรียบร้อยครับทุกคน เย้เค และจังหวะนี้ก็เตะไปเรื่อยๆนะครับเตะไปให้เบอร์8เบอร์8ส่งไปให้รูปดาว วันนี้รูป โอ้อะไรวะเนี่ยเอาใหม่ครับ วันนี้ส่งไปให้รูปดาวปั๊บรูปดาวว่าไงแย่งมาสติปมาไปเยอะกว่านะครับเข้ามาทางนี้ โอ้เข้าไปแล้วนะครับทุกคน เบอร์27นะครับหัวหน้าทีมนะครับทุกคน โอเค และในจังหวะนี้เบอร์8ก็เตะมาให้เช่นเดิมนะครับเอา โอ้ออกนะครับทุกคนนะ ผิดพลาดทางเทคนิคครับทุกคนเอาไว้นะ จังหวะนี้ส่งมาให้รูปดาวรูปดาวปั่นโค้งเข้ามาทางนี้ ปั๊บ โอ้ทุกคน หัวหน้าทีมก็เตะเข้าไปเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้ส่งไปให้เบอร์8จังหวะนี้เบอร์8เราจะเตะให้รูปดาวอีกครั้งครับ ปั๊บ รูปดาวรับบอลได้จังหวะนี้เขาน่าจะโหม่งหรือเขาเตะครับทุกคนเตะเข้าไป โอ้โหเข้าไปที่เรียบร้อยครับ เย้เค เราก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคเราจะเล่นได้ถึงด่านอันนี้ก็พอนะทุกคนให้ทุกคนได้เห็นนะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็จะปั่นโค้งเข้ามาประมาณนี้ครับทุกคนเอา โอ้โหไม่เป็นไรครับทุกคนปั่นโค้งมาใหม่ครับทุกคน โอ้โหโอเคเตะให้ เบอร์1นะครับ แล้วก็เตะให้เบอร์อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูด้านหลังครับทุกคนเบอร์10นะครับทุกคน แล้วเตะไปให้โดดหมอกครับทุกคนหมอกเข้าไปทางนี้ โอ้โห ดูกัปตันทีมเขาได้หมองเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เลเวล55แล้วทุกคน โอเคแล้วก็เตะกันต่อเลย และในจังหวะนี้พี่เบอร์ครับพี่เสื้อขาวแล้วเขาก็เตะให้พี่เสื้อขาวอีกคน จังหวะนี้เขาก็แยกไปได้ แล้วเขาก็เตะให้ ยังมีรูปดาวไหมเนี่ยไม่มีครับทุกคน นี่น่าจะไม่มีรูปดาวนะทุกคนโอเค ปั่นโค้งไม่น่าจะเข้านะครับทุกคนนะ เราตีเอา โอ้ออกนะครับทุกคน เป็นไรทุกคนเราการระยะผิดทุกคน เชียร์เราก็จะเตะไปฟังให้คนนี้นะครับทุกคน จังหวะนี้พี่ดำว่าไงเตะให้ เหมือนเดิมนะครับทุกคนจังหวะเตะให้พี่ดำอีกแล้วครับทุกคน จังหวะนี้ก็เตะมาครับ จะลองเดี๋ยวน่าจะปั่นโค้งไม่เข้านะทุกคนนะ เราก็เตะมาให้ฟังด้านของ เคเขาได้แล้วเขาก็เตะมาครับมุมนี้ครับ ปั๊บมาครับโอ้โหเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน กัปตันทีมเช่นเคยครับ โอเคเขาเตะมาให้กับ โอ้เขาทับท่าทีมาครับทุกคนเตะเข้ามุมนี้ทุกคน โอ้โหสุดยอดมากเลยทุกคน มันมี replay ไหมเนี่ย ดู replay ได้ไหมเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้นะครับทุกคนไม่เป็นไรครับทุกคน เราก็จะเล่นต่อไปนะครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนผมทำได้ทุกอย่างสิ่งนิดนึง โอเคนะก็เตะให้ลูกดาวโดดโบกมาเหมือนโรนัลโดโอ้โห โดดโหม่งเขาอย่างเท่เลยนะครับทุกคน โอเค และในจังหวะนี้เตะมาครับมุมนี้เจอครับ เตะมาให้ฝั่งด้านของ โอเคเตะมาครับมุมนี้ครับปั๊บเข้าไปโอ้โหเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เลเวล57แล้วนะทุกคน โอเค แล้วก็เตะออกมาประมาณนี้ทุกคน แล้วก็โดดมองเต็มที่นะครับทุกคนเข้าไปมุมนี้โอ้โหเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เกมนี้มันก็เป็นเกมที่ง่ายๆนะครับทุกคนแต่ว่าก็การไล่ผิดก็ไม่ง่ายนะครับทุกคน โอเค จังหวะนี้ก็ออกมาเตะเช่นเคยนะครับทุกคน ก็เตะไปให้น่าจะกัปตันทีมนะทุกคนเบอร์18นะ เตะมาทางด้านของอะไรก็ไม่รู้เบอร์8นะ จังหวะนี้เบอร์8จะเตะให้เบอร์นี้ครับทุกคน เบอร์นี้ก็เลี้ยงมาประมาณนี้ครับทุกคนเบอร์นี้เขาก็เตะอ้อมมาทางนี้ครับทุกคนเอาไม่เข้าครับทุกคน ผิดพลาดครับทุกคน โอเคแล้วก็เตะมาให้กัปตันทีมเช่นเคยนะครับโอ้โหมันก็จะเตะเหมือนเดิมครับทุกคน โอเคครับจังหวะนี้เขาจะเตะไปให้เบอร์ดำดีกว่า จังหวะนี้เขาจะเตะเข้าไปมุมนี้ครับทุกคนปั๊บเข้าไปโอ้โห แม่นเกิน จังหวะนี้เขาจะเตะไปให้กัปตันทีมครับทุกคน กัปตันทีมก็โดดมงมาโรนัลโดครับทุกคนเข้าไปทางนี้โอ้ยเข้าไปเรียบร้อยครับส่วนการเข้า โอเคก็เตะไปครับต่อไป เตะโอ้โหผิดพลาดครับทุกคน บ้าครับทุกคนเหมือนเดิมครับ บ้าครับทุกคน สงสัยตามเมื่อกี้ผิดพลาดครับทุกคนทำสามตาหรือเปล่านะทุกคน โอเค จังหวะนี้ก็เหมือนเดิมครับโดดมองเต็มที่ เข้าสามเหลี่ยมมุมฉากครับทุกคน โอเคจังหวะนี้ก็เตะมาให้พี่ผองหรือเปล่าโอเคออกอีกแล้ว โอ้โหเริ่มใหม่อีกแล้วทุกคน มันแย่อยู่นะทุกคน เอา no โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน แสดงว่าเกมเดียวถ้าเราแพ้เนี่ยโอ้โหพลาดเลย เคเตะไปให้พี่ดำ พี่ดำเลี้ยงมาจังหวะนี้จะเตะเข้าไหมเข้ามาทางนี้ครับทุกคน ปั๊บเข้าไปเยเจ มันจะเตะปั่นเข้าเลยนะครับทุกคน โอ้โห พระเจ้า พี่ดำก็ปั่นเก่งเกิน ตอนนี้เราจะพลาดไม่ได้ทุกคนเราต้องเตะให้ทางด้านของ เบอร์น่าจะเบอร์เนี่ยเบอร์7ครับทุกคน ตอนนี้เบอร์7เขาก็จะมองเข้าไหมทุกคนปั๊บ โอ้โห มองระยะ30 เมตรครับทุกคน เชียร์ด่านต่อไปด่านสุดท้ายนะทุกคน เชียร์ แต่จังหวะนี้เขาก็เตะมาให้ทางด้านของพี่ดาวเหมือนเดิมนะครับทุกคน เขาก็เตะให้ทางด้านของใครก็ไม่รู้เบอร์11นะครับทุกคน จังหวะนี้เขาก็เตะเขาจะปั่นเข้าไหมครับทุกคนดูนะปั๊บประมาณนี้ครับทุกคน โอ้โหชนอาคารครับทุกคนโดดมองอีกครั้งครับทุกคน ตอนนี้กรรมการเริ่มงงแล้วทุกคนปั๊บเข้าไป เข้าไปแล้วนะครับทุกคน จังหวะเตะมาครับทุกคนเราจะปั่นโค้งเข้าก็ไม่โอเคนะเฮ้ยก็โอเคนะทุกคนแต่ว่ามันต้องถึงดาวนะทุกคนดาวตรงนี้ โอ้โหไม่ถึงครับทุกคนชิบหายแล้วไง จะมองเช่นไรดีวะเนี่ยทุกคน แป๊บนึงทุกคนผมตั้งท่าก่อน ให้จุดอาคารครับทุกคนโอ้โห ไม่ได้ครับทุกคนจังหวะนี้เริ่มใหม่นะครับทุกคน ตีมาให้ทางด้านของเบอร์11นะ เบอร์11โอ้โหทำไมแบบ ตีไปให้เบอร์นู่นแม่ง ปั๊บมาครับทุกคนจังหวะนี้เตะไปให้รูปดาว ปั๊บมา รูปดาวจังหวะนี้จะเตะปั่นโค้งเข้าหรือไม่ ไปกันปั๊บโอ้โห สุดยอด โอเคต่อไปก็ ใช้สูตรเดิมนะครับแต่ว่าเอาสูตรใหม่นะทุกคนตามเมื่อกี้ก็ผิดพลาดแล้วตอนนี้ไม่น่าจะผิดพลาดนะครับทุกคน โดดมองกลับหลังครับทุกคนโอ้โหเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับ เกตแค่ yeah อุสมาจังหวะนี้ว่าไง เตะเข้ามา เข้าไปมุมแรกโอ้โหน่าภูมิใจครับทุกคน เปิดของออกมาทุกคนโอ้โหได้หมวกครับทุกคนเอ้ยไม่เสื้อเอ้ยได้อันนั้นครับทุกคน โอเคแล้วก็ถึงฤดูกาลใหม่แล้วทุกคน แย่สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้ว EP หน้าเดี๋ยวผมก็จะลงนะครับทุกคน 50 วิวก็พอนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ